มาฟังอกหักซ้ำบ่อยๆ เพลงโปรดครับเพลงโปรด พิเศษสำหรับคนที่อกหักอยู่ขณะนี้นะครับ แดดร่มลมตกครับผม จับไมค์จับไมค์ครับ ยอมรับว่าซื่อเกินไป ใจจึงช้ำบ่อยบ่อย ก่อนตายฉันคงช้ำไป ครึ่งร้อยอกหักซ้ำบ่อยบ่อยถูกปล่อยให้ตรมรา ยอมรับว่าจนเงินทอง มองไม่เห็นคุณค่า ผู้หญิงเขาจึงไม่เคย ชายตา จะมีแค่เพียงว่า ผ่านมาละก็ ผ่านไป อยากรู้ค่าที่ผู้หญิงบูชา น้ำใจหรือว่าเงินตรา หรือศักดินายิ่งใหญ่ ขี้เรใจซื่อกับรูปหล่อใจร้ายใครจะต้องร้องไห้ใครใจความรัก ยอม รับความรักแท้จริง เป็นสิ่งหาได้ยาก ซื่อตรงนั้นคงไม่พอให้รักสิ่งที่ยิ่งตระหนักคนรักจะต้อง หล่อ รวย ก็มอบพิเศษสำหรับคนที่อกหักอยู่ขณะนี้นะครับผม สำหรับสมาชิกที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมนะฮะชอบก็กดไลค์นะครับ ยังไม่ติดตามก็กด Subscribe ด้วย ยอมรับความรักแท้จริง เป็นสิ่งหา ได้ยากซื่อตรงนั้นคงไม่พอให้รักสิ่งที่ยิ่งตระหนักคนรักจะต้อง หล่อรวย